สวัสดีครับ ใน MPLAB X IDE นะครับ จะมีแถบข้างขวานะครับ จะบอกเรื่อง error นะครับ เราชี้เข้าไปนะครับ ก็เขียนว่า no error หมายความว่าไฟล์นี้ไม่ error นะครับ ส่วนตรงขีดๆนี่ก็คืออะไรครับ mark occurrence นะครับ เป็นการ mark จุดที่เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เช่นผมคลิก delay คลิกเลย delay นะครับมันก็จะมีสีเหลืองๆนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า mark ไว้นะครับ mark occurrence อะไรเนี่ยครับ ตรงนี้ก็เราก็คลิกสมมติเราคลิก mark occurrence นะครับ มันก็จะเป็นแถวแถวไปนะครับสมมติแถวคลิกคลิกคลิกมันก็อยู่แถวนี้ คลิกตรงนี้ก็อยู่แถวนี้ คลิกตัวนี้ก็ล่างอยู่ล่างสุด เป็นแถวล่างสุดแล้วนะครับ occurrence ครับ mark occurrence ทีนี้ ถ้าผมคลิกไว้อย่างนี้ คลิกไว้อย่างนี้ เวลาเขียนปุ๊บเราคลิกคลิกไว้อย่างนี้ เขาก็จะมีจุดบอกนะครับ จุดเหมือน drop down นะครับ เขาเรียก current line ครับ สมมติเราเขียนเสร็จปุ๊บ คลิกไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเรื่องขึ้นไปดูอะไรอะไรแล้วกลับมาไม่ถูกใช่ไหมครับ เขาก็จะมีตัวช่วย current line นะครับ line ที่เรากำลัง คลิกเขียนอะไรอยู่นั้นนะครับ ที่เราคลิกอยู่ แล้วคลิกเข้าไปครับ มันก็จะกลับมาที่พอร์ต ที่เราเขียนเมื่อกี้นะครับ ซึ่งสะดวกมากนะครับในการเขียนฟังก์ชันใหญ่ๆครับ เขียนตัวเด็กใหญ่ๆนะครับ สมมุติว่าเราเขียนผิดพลาดแล้วครับ เช่นผมเอาวงเล็บปีกาออกหนึ่งปีผมเอาลบวงเล็บนี้ออกนะครับ เกิดตัวแดงขึ้นนะครับ เขาก็จะแสดง error ขึ้นทันทีครับหนึ่งเขาจะบอก4 error เลยครับ4 error เพราะอะไรครับเขาถึงบอกว่า4 error ทั้งที่เรายังไม่ได้ทำการ compile นะครับ เรายังไม่ได้ทำการ compile อะไรเลยนะครับเขาก็จะแจ้งเลยนะครับ อันนี้ดีครับ เพราะว่าเราเขียนไปสัก ประโยคสองประโยคนะครับคำสั่งเขียนไปสักหนึ่งคำสั่งสองคำสั่ง ถ้าเกิด เรามาเห็นตรงนี้ว่ามันแดงนะครับ เราก็จะรู้เลยว่าบรรทัดนั้นอ่ะที่เราเขียนผิดนะ เราก็จะหาจากตรงนั้นเลย หรือเขียนใหม่ ไม่ต้อง compile นะครับ เราไม่ต้อง compile ซึ่งมีประโยชน์มากครับ และทำให้เราแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วครับ ให้มันสังเกตแถบด้านขวาแนวตั้งนะครับ แถบแนวตั้งด้านขวานี่นะครับ นะเขาบอกว่า4 error นะครับ4 error แล้วก็ตรงนี้มีอะไรครับเขาก็จะมี4ขีดครับ ก็หมายว่า4 error นั่นเองครับ ขีดแดงนะครับ เขาเรียก unexpected token อะไรเนี่ย unexpected token อะไรเนี่ยเราก็คลิกเข้าไปเลยที่ เตือนที่1ก่อนครับ แถวนี้เขาจะเตือนอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับคลิกอันที่2ครับ เขาเตือนอยู่แถวนี้นะครับ คลิกอันที่3ครับ สีแดงนะครับ ที่ error นะครับเขาก็จะเตือนอยู่ วงเล็บปิดอานี้นะครับ ซึ่งก็ยังใช้ได้นะเตือนอันที่4เตือนอันที่4เตือนอันไหนครับ เตือนอันที่สี่ก็คือคลิกดูครับ ก็เตือนอันนี้ครับ เห็นไหมครับเขาไม่ได้บอกตรงๆนะครับเราคลิกอันที่หนึ่งใหม่ครับ อันนี้ก็จะเตือนอย่างนี้นะครับ หมายความว่าเขาเตือนอาจจะไม่ตรงเป๊ะอันนี้ไม่ตรงเป๊ะนะครับ ก็หมายความว่าเราจะต้องมาหาในละแวกนี้แหละครับ แต่ในกรณีที่เรามาดูอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยว่าผิดที่อะไรเมื่อเราเขียนอะไรลงไปนะครับ เราจะรู้เลยว่าผิดอะไรนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งเขียนปุ๊บมันก็จะแสดงแดงๆเลยครับเราไม่ต้อง compile นะครับเขียนไปเนี่ยมันจะแสดงเลยครับว่ามันผิดแล้วนะ วิธีแก้ไขก็ง่ายๆครับก็คลิกนะ แล้วก็คลิกอะไรนะ คลิกที่ไฟล์ C เนี่ยตรงไหนก็ได้นะครับ จากนั้นก็กดปุ่ม Ctrl นะครับ ค้างไว้นะครับ แล้วกดปุ่ม Z นะครับเป็นการย้อนกลับครับ พอย้อนกลับใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับอาจจะไม่ขึ้นสีเขียวทันทีนะต้องรอพักหนึ่งอาจจะต้องลองคลิกอย่างนี้ครับคลิกหนึ่งครับ แล้วมันจะขึ้นมันเป็นสีเขียวแสดงว่าผ่านแล้วครับนะครับ ให้ย้อนกลับไปครับเพราะว่าเราเขียนผิดเมื่อบรรทัดที่แล้วนะครับอย่างนี้ ก็เป็นการว่าง่ายนะครับUndo นะครับก็คือ Control หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ผมจะคลิกไปอันนี้ก็คือ redo ครับ undo นะครับ undo ก็ย้อนกลับ redo ก็เดินหน้าผมจะคลิกเดินหน้า ผิดแล้วครับ เห็นไหมครับเขาก็จะฟ้องเลยครับผิด พอผิดปุ๊บแล้วก็เอ๊ะเราเขียนอะไรมาแค่นิดนึงผิดแล้วแล้วก็ย้อนหลังครับ คลิกตรงนี้ครับ undo ครับ คลิกกลับไปคลิกกลับไปยังไม่เขียวครับสักพักหนึ่งเขียวครับหรือก็คลิกสักคลิกหนึ่งก็ได้นะครับ มันก็จะเขียวแล้วนะครับแสดงว่า no error เราก็วางที่สีเขียวดูนะครับก็จะบอกว่า no error นะครับ อ๋อเป็น compiler ที่สุดยอดมากครับ สำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนนะสวัสดีครับ